สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมารายงานข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย iQIYI ก็ได้ประกาศปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์เรื่องส่องประกายดั่งดวงดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับส่งภาพโปสเตอร์โปรโมทออกมาให้แฟนๆได้ดูกันก่อนด้วย โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างนางเอกสาวสวยอวี๋ซูซินจากซีรีส์ทะยานสกีสู่ฝัน กับพระเอกหนุ่มเฉินจิ้งเข่อจากซีรีส์ลมหนาวและสองเรา แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบผลงานของพระนางคู่นี้ก็รอติดตามรับชมกันได้เลย บนช่อง iQIYI ซีรีส์ส่องประกายดั่งดวงดาว หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Road to Success ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์เรื่องเชี่ยลู่ของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าฉางเอ๋อ ซีรีส์ก็จะเป็นแนวโรแมนติกดราม่าสร้างแรงบันดาลใจ นำแสดงโดยนางเอกสาวอวี๋ซูซิน มารับบทเป็นหลินหว่านซิง อดีตนักศึกษาปริญญาเอกด้านจิตวิทยาที่ผันตัวเองมาเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลอุปกรณ์กีฬาในโรงเรียนมัธยมเล็กๆแห่งหนึ่ง ส่วนพระเอกเฉินจิ้งเข่อก็จะมารับบทเป็นหวังฟา อดีตโค้ชฟุตบอลที่กลับมาจากอังกฤษ ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณหลี่ชิงหลง หรือเจียหลี่ ซึ่งเธอก็มีผลงานซีรีส์ที่แฟนๆซีรีส์จีนชาวไทยรู้จักกันดีเช่น นายเย็นชากับยายปลาหมึกในปี สองพันสิบเก้า แอบรักให้เธอรู้ในปี สองพันยี่สิบสาม และล่าสุดก็คือเรื่องทะยานสกีสู่รักในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้น ซีรีส์ส่องประกายดั่งดวงดาวก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น สามสิบ ตอนจบ แล้วก็กำหนดจะออนแอร์ภายในปี สองพันยี่สิบหก บนช่อง iQIYI สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ส่องประกายดั่งดวงดาวก็จะกล่าวถึงเรื่องราวความรักและก็แรงบันดาลใจที่อบอุ่น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลินหว่านซิงรับบทโดยอวี๋ซูซิน นักศึกษาปริญญาเอกด้านจิตวิทยากลับเลือกที่จะกลับมาบ้านนอกอย่างกระทันหันและก็ไปทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลอุปกรณ์กีฬาในโรงเรียนมัธยมต้นหงจิง แต่ว่าทีมโรงเรียนหงจิงนั้นกำลังตกอยู่ในภาวะตกต่ำ ทางโรงเรียนจึงขอร้องให้เธอเข้ามาช่วยคุมทีมฟุตบอลและพาทีมเข้าร่วมการแข่งขันในรายการลีกมัธยม แต่ตัวเธอที่ไม่มีประสบการณ์ด้านโค้ชก็ไม่รู้ว่าจะสอนเด็กๆเหล่านี้อย่างไร แน่นอนว่าในการแข่งขันนัดแรกทีมของเธอพ่ายแพ้ยับเยิน ระหว่างที่เธอกำลังกลุ้มใจว่าจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งมาขอเช่าห้องพักจากเธอ เขาคนนี้ก็คือหวังฟา รับบทโดยเฉินจิ้งเข่อ และด้วยเหตุบังเอิญทำให้เธอทราบว่าหวังฟาคนนี้เป็นอดีตโค้ชในสโมสรฟุตบอลอาชีพในประเทศอังกฤษมาก่อน หลินหว่านซิงจึงหว่านล้อมให้หวังฟาเข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์ของทีมโรงเรียนฟุตบอลหงจิง เธอก็ตามตื้อจนหวังฟาใจอ่อน ในที่สุดเขาก็ยอมมาเป็นโค้ชให้ โดยความสามารถของหวังฟาทีมโรงเรียนหงจิงก็เริ่มเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง ระหว่างนี้เองหลินหว่านซิงและหวังฟาต่างก็เป็นยาใจให้กันและกัน จนในที่สุดทั้งสองก็เริ่มมีใจให้กัน แต่ว่าพี่ชายของหลินหว่านซิงกลับปรากฏตัวขึ้น และพยายามเปิดโปงความผิดพลาดของเธอในอดีต แต่คราวนี้หลินหว่านซิงเธอไม่คิดจะหลบหนีอีกต่อไป เธอลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเธอเองและคนที่เธอรักโดยไม่ลังเล เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็รอไปติดตามรับชมกันต่อได้ในซีรีส์ ส่องประกายดั่งดวงดาว ต้นปี สองพันยี่สิบหก บนช่อง iQIYI โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ ส่องประกายดั่งดวงดาว หรือ Road to Success พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ